เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ mu origin Dark หนึ่งนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ patch คลาสสิกนะฮะวันนี้ก็ได้โอกาสเข้ามารีวิวใน S ที่สองของเขานะครับผมจะเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมนี้นะฮะปลายปีต้อนรับฤดูหนาวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแม่ต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ patch เดิมนะฮะคลาสสิกนะครับดูให้ทุกคนโอ้โหแผนที่ครับมาโคตรคลาสสิกเลยนะเป็นสมัยเมื่อก่อนในเกมมิวนะครับผมแรกเริ่มต้นที่เราเล่นกันเนี่ยก็จะเป็นแผนที่แบบนี้เลยเป็นเมืองไม้เก่าๆนะครับย้อนรอยเป็นมิวยุคเมื่อก่อนนะฮะโคตรขลังเลยนะบ้านไม้นะครับแต่ก็ยังมีแสงไฟอยู่นะนี่เป็นแสงไฟเมืองเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนี้มาคลิปรีวิวประจำสัปดาห์วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเปิดรายละเอียดเซิร์ฟนี้กันเลยนะฮะว่ารายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงนะครับผมมีกิจกรรมด้วยรับเพชรฟ้าหนึ่งล้านแชร์นะครับติดตามได้ข้างล่างคลิปวิดีโอของจะแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวนะครับเน่มีมุกค่าประสบการณ์แจกมาหนึ่งร้อยเลยครั้งแรกนะฮะโอ้โห เปิดมาแบบนี้ไม่ต้อง quest กันแล้วนะครับนี่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นจะแจกมาให้เราเป็นขั้นห้านะเป็นชุดกรแดงนะครับทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยชุดกรแดงนี่โคตรโหดเลยนะครับนี่ตัวนี้บวกเก้ามาให้เราด้วยนะครบเซตเลยนะทั้งแหวนอาวุธคู่นะครับเป็นเซตกรแดงอ่ะเออตัวนี้แจกฟรีเลยนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นพวกผลไม้นะครับผลไม้ก็แจกมาโอ้โหหนึ่งลูกห้าร้อยแต้มยี่สิบลูกทุกสีนะครับเป็นรูปแบบการ์ตูนเนี่ยแปลกๆนะครับแล้วก็มีฉายาแจกให้เราด้วยนะครับเป็นผู้รักประเทศนะตัวนี้เป็นฉายาถาวรนะครับนี่หลายฉายาเลยทุกคนดูผู้กล้าปกป้องประเทศนะครับแล้วก็จะมีรวยนะ <laughs> รวยในโลกล่านะครับใส่เป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะโอ้โหฉายาแจกฟรีนะครับแล้วก็มี magic crystal แจกมาให้โคตรเยอะเลยนะครับของแจกมีแค่นี้ของแจกมีแค่นี้ครับทุกคนไม่ได้แจกเวอร์หรือว่าแจกเยอะนะครับมีเน้นหลักๆนะฮะแล้วก็มีพูดสองตัวให้เราฟรีนะครับนี่เป็นออฟห้าด้วยใส่ได้เลยครับผมนะของแจกฟรีในกระเป๋าเริ่มต้นมีประมาณนี้นะครับมีความสำเร็จชื่อเสียงด้วยเอ๊ะรีวิวง่ายดีแฮะของแจกไม่ได้เยอะเกินไปนะครับนี่ทุกคนดูใส่อุปกรณ์เริ่มต้นนะฮะฟรีได้เลยนะครับบวกเก้าครบเซตนะฮะชุดกรแดงเนี่ยนี่อันนี้ผมใส่เป็นชุดแฟชั่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าน่าจะมีของแจกเพิ่มเติมในคาอีกนะครับเพชรเด้งยืนออนไลน์มีด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับ patch เดิมแต่มีเพชรเด้งยืนออนไลน์นะฮะน่าจะได้ห้าร้อยป่ะเมื่อกี้ผมเห็นเด้งขึ้นมาในตัวอยู่นะครับแล้วก็รายละเอียดกิจกรรมในคานะฮะกิจกรรมในคามีของแฟชั่น สองพันยี่สิบสอง ด้วยโกคูนะฮะอัปเกรดใหม่ล่าสุดแจกฟรีนะครับแล้วก็จะมีเพชรด้วย เฮ้ย ของแจกในคาแจกดีนะ นี่มีเพชรด้วย เดี๋ยวเรามาดูครับทุกคน มีเพชรล็อกนะฮะหกร้อยล้านป่ะ เดี๋ยวผมลองกดใช้งานดู ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ประมาณ สามแสนหรือว่า สามล้านนี่แหละ เด้งขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ แต่ Magic Crystal แจกมาเยอะมากเลยนะ แล้วก็เป็นพวกคริสตัลต่างๆนะครับ อย่างละ สองหมื่น ครับทุกคน คริสตัลไวยพรนะฮะ นี่วิญญาณต่างๆนะที่เราสร้างกันแตกก็แจกมา หมื่นห้าพัน นะครับ โห มีแต้มเสน่ห์ด้วยนะครับ ที่ผมสังเกตเห็นก็คือมีพูดแจกอีกสองตัวนะ เป็นตัวแบบโอ้ออฟสอง lucky โชคเฮ้ยดีนะตัวนี้ พลัง หนึ่งหมื่น ครับโหค่า เอช พี ต่างๆนะครับทุกคนดู ผู้สองตัวนี้น่าจะโหดนะ นี่ครับ พลัง หนึ่งหมื่น ครับแล้วก็มีติดโชค lucky มาให้เราด้วยออฟ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮ้ยดีสองตัวนี้ดีเลยนะครับ ก็สรุปคือแจกพูดสี่ตัวในค่าสองตัวตัวดีเลย แล้วก็แจกตัวธรรมดามาสองตัวนะครับ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะผมดูใหม่ก่อนทุกคน มีพูดสามตัวนะ ตัวดีเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะทุกคนใส่พูดก่อนนะครับ แปลกดีนะ แพทเดิมเนี่ยจอมันจะล้นหน่อยนะครับ เป็นจอที่แบบใหญ่แล้วทุกคน ครบแล้วนะฮะสี่ตัวนะครับนี่ ผมใส่เป็นตัวนี้ดีกว่า เป็นตัวฟีนิกซ์นะครับ นี่เป็นไงอย่างสวยเลยชุดแฟชั่น สองพันยี่สิบสอง ก็มีด้วยไม่น่าเชื่อนะครับนี่ อัปเกรดใหม่ล่าสุดแจกฟรีด้วยนะครับ สามารถใส่ชุดเท่ๆได้เลยนั่นเองนะ โอ้โห เอาเรื่องของแจกในคายังมีอีกเดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคนรับฟรีรายวันนะฮะ อุ้ยได้รับเป็นพูดอีก Magic Crystal อีกแล้ว <laughs> มีพูดอีกหนึ่งตัวนะ สรุปคือแจกพูดสี่ตัวนะครับ ในเทศกาลอื่นๆนะเขาก็แจกเพิ่มเติมมาให้นะฮะ นี่เป็นตัวนี้ มังกรนะฮะทุกคน <laughs> ครบสี่ตัวเลยเมื่อกี้ผมกดใส่แล้วไอ้ตัวนี้เด้งออกมาเฉยเลยนะฮะ โอเค Magic Crystal เท่าที่สังเกตนะ แจกเยอะมาก สามครั้งแล้วที่ผมกดใช้งานไปแล้วก็มีตั๋วอัญเชิญด้วย เฮ้ย ตั๋วอัญเชิญแจกด้วยเหรอ แสดงว่าเซิร์ฟนี้ตั๋วอัญเชิญเนี่ย น่าจะมีของดีให้เราไปอวยพรนะครับ มีประมาณนี้สำหรับของแจกในคานะฮะ แล้วก็ของแจกเริ่มต้นในเซิร์ฟเวอร์ Mu Dark นะฮะ patch เดิมคลาสสิกนะครับ ส่วนราชาเติมเงิน ราชาเติมเงินก็จะมีประมาณนี้ทุกคนครับ นี่มีพูดโหดที่สุด โอ้โห ออฟสองนี่สิบบวกนะฮะ อื้อหือ ตัวนี้จัดแจกมาในราชาเติมนะ สายเปย์นะครับผม ทั้งฉายาทั้ง Magic Crystal นะฮะ แล้วก็ของ rare ๆนะครับ แล้วก็ยันป้องกันตัวนะครับ โห ตัวนี้คือยันโหดเลย ยันโหดเลยตัวนี้ขั้น หนึ่งพัน นะฮะ พลังเป็นล้าน <laughs> ต้องคลาสสิบนะถึงจะใส่ได้นะครับ โห เป็นยันสีแดงอะ่ะ ยังโหดกระโดดยิงนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย บอลหิมะความสุขนะฮะ แล้วก็จะมีปีกแฟชั่นนะครับ นี่คือราชาเติมนะ ได้รับของแบบอย่างแรนะครับ ราชาสายฟรีนะฮะ ก็เฮ้ยได้รับยันแดงเหมือนกันนะ ตัวนี้ขั้น แปดพัน นะ ค่าพลัง drop ลงมานะครับนี่อูแต่ใกล้เคียงกันนะ ทั้งราชาสายฟรีกับสายเติมนะครับ ของก็ drop ลงมานะฮะใกล้เคียงกันนะ เราก็จะมีเติมเงินรายวันนะฮะ ได้รับเป็นของแฟชั่น ตาประทับ อี พี ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวกของแลก วี ไอ พี ต่างๆนะครับ เติมเงินสะสมวันได้รับเป็นเพชร Magic Crystal นะฮะ แล้วก็ของแลกซะส่วนใหญ่เลย สะสม เจ็ด วันนะฮะ ของแฟชั่นเน้นๆนะครับ กับเซตพูดเซตทูนะครับ ตัวนี้ออฟสอง สิบ บวกนะฮะ โอ้ my goodness ค่า บี พี เป็นหมื่นนะครับ แน่นอนครับเซตทูต้องโหดอยู่แล้ว ตามประทับ อี พี หนึ่งร้อย เท่ามีแจกมาด้วยนะ แสดงว่าเซิร์ฟนี้เก็บเวลแน่ๆเลย เติมเงินต่อเนื่องนะครับเนี่ยได้รับเป็นของแลกซะส่วนใหญ่เลย แล้วก็เป็นของแฟชั่นนะครับ เติมเงินครั้งเดียวนะฮะ โอ้โห ของเยอะมากนะครับ แล้วก็แลกของจุกจิกนะครับ ก็เอามาแลกได้นะ ของที่แบบลิงก์แรกที่ไม่ได้ใช้ เอามาแลกเป็นอย่างอื่นได้นั่นเองนะครับ แลกปีกแฟชั่นนะ นี่เป็นของแฟชั่นแล้วนะทุกคน แสดงว่ากิจกรรมในคาเขาไม่ได้แบบ ดูเยอะจนสับสนนะ ก็จะมีแบบเติม มีแลกฟาร์มนะฮะ ราชาอะไรพวกนี้กับโปรโมชั่นเติมต่างๆ แล้วก็ข้างล่างเป็นพวก choice แรกและของแฟชั่นทั้งฟาร์มแล้วก็ วี ไอ พี นะฮะ แล้วก็แลกยันนะครับ ยันเนี่ย โอ้โห ยันมียันแบบเติมยันฟรีนะ แตกต่างกันที่ออฟสองนะครับผม ออฟสอง ออฟห้า น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ยันคือโหดอะเซิร์ฟเนี้ย เอาผลไม้มาแลกนะครับ นี่เป็นไง ยันเติมนะครับ อันที่สองนะในระดับสูงหรือเปล่านะครับ ยันมีลูกเล่นหลากหลายนะ แสดงว่าระดับขั้นสูงแน่ๆเลยนี่ ขั้น เจ็ดพัน นะ <laughs> อัพชุดนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ คืออะไรเนี่ย อัพชุด สิบห้า ทุกอาชีพนะครับ เอาชุดมาอัปเกรดได้นะทุกคน เอาผู้สะสมมาแลกนะครับ นี่เยอะมากกิจกรรมข้างล่างนะ ย่อยปีกนะครับ ก็มีด้วย แลกฉายาก็มานะครับผมนี่ โดยใช้ไอเหรียญพวกนี้มาแลกนะครับ แลกฉายามีเยอะมากนี่ แลกฉายา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม นี่เป็นไง โคตรเยอะเลยนะครับ แลกประดับหนึ่งนะครับ แลกอาวุธนะฮะ ราชานะครับ หรือว่าจะเป็นใช้จ่ายแต้มเติมเงินเอามาแลกของได้ มอบกิจกรรมนะครับ เพื่อแย่งชิงราชาสายฟรี แล้วก็อันดับอังเปานะครับ อันดับอังเปามิวสองนะฮะ คืนกำไร วี ไอ พี มีด้วย ของอัปเกรดตัวเน้นๆเลยนะครับ กับคืนกำไรตีบวกก็มานะฮะ อัปปีกก็มีด้วย คืนกำไรเพิ่มเติมนะครับ กับคืนกำไรความสำเร็จ คืนกำไรยศ คืนกำไรแต่งงาน สวัสดิการต่างๆ เทศกาลเท่าตัว เทศกาลบอสนะฮะ โอ้โห ข้างล่างเป็นกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นทั้งนั้นเลย แล้วก็ข้างบนทั้งแจกกิจกรรมเติม กิจกรรมแลกฟาร์มนะครับ จำแนกให้เราเลือกแลกหลากหลายในกิจกรรมในคา ประมาณนั้นสำหรับ Mu Dark patch เดิมคลาสสิกนะฮะสุ่มกล่องล้อหมุนได้รับปีกแฟชั่นด้วยฮัลโหลแล้วก็กล่องต่างๆ Magic Crystal ก็มีด้วยนั่นเองนะครับเอาเรื่องนะฮะอย่างอื่นก็ส่วนร้านค้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูเผื่อมีอะไรที่แตกต่างนะครับร้านค้ามีขายพวก ของอัปเกรดตัวนะครับแล้วก็ปีกนะฮะนี่เป็นน้ำยาต่างๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นของอัปเกรดนะ นี่ฮะประมาณนี้อันนี้เป็นพวก ชิ้นส่วนสำหรับเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะฮะ นี่เป็นของอัปเกรดตัวในราคาหลักร้อยนะหลักร้อยนะครับแต่น้ำยาล้างบาปเนี่ยเป็นล้านเลยเหรอแสดงว่าเซิร์ฟดีใครที่แบบหัวแดงเนี่ยต้องใช้เพชรซื้อเยอะนะน้ำยาล้างบาปนะครับใครเกรียนๆนะ <laughs> เกรียนๆต้องเติมเยอะนะเพื่อเอามาซื้อน้ำยาล้างบาปนะครับหัวจะไม่ได้แดงนะฮะก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็เป็นรายละเอียดที่แบบเข้าใจง่ายนะรีวิวเข้าใจง่ายนะครับของแจกไม่ได้แจกเวอร์แต่แจกของหลักๆนะครับเป็นอุปกรณ์เป็นของแรก เป็นพูดนะครับส่วนของ drop monster เดี๋ยวเรามาดูกันในแผนที่แบบหญ้ารกๆนี่ต้อง patch เดิมเลยนะฮะหญ้ารกๆแบบไม่ได้ตัดนะฮะเดินลุยหญ้าฝ่าดงหญ้าไปตีมอนล่าบอสอะไรอย่างนี้นะฮะ feeling ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟแนวนี้นะครับ ของ drop เยอะนะเอ้ยมีบอลน้ำเงินด้วยโอ้ยบอลน้ำเงินบอลน้ำเงินมานี่มานี่มานี่ บอลน้ำเงินโอ้โหตีไม่ตายฮัลโหล ตีไม่ตายเลย คือเซิร์ฟเนี้ยเวลาเราเกิดใหม่นะทุกคนเราต้องไปเกิดจาก เอ็น พี ซี นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าแบบ real นะครับผม <laughs> ความสะดวกสบายก็จะลดลงนิดหนึ่งนะฮะแต่เน้นความคลาสสิกนะครับเกิดใหม่ต้องเดินไปหา เอ็น พี ซี นะเหมือนสมัยเกมเก็บเวลเมื่อก่อนนะครับมันจะไม่ได้เด้งขึ้นมาหน้าจอให้เราเกิดใหม่นะต้องตามหา เอ็น พี ซี กันให้ควักนะฮะประมาณนั้นของ drop กลางๆที่ชื่นชอบในเซิร์ฟแนวนี้ก็จัดได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอเหมือนเดิมเลยนะครับคลิปรีวิววันนี้จัดให้เรียบร้อยแล้วชื่นชอบเซิร์ฟแนวไหนนะก็จัดได้เลยนั่นเองนะครับส่วนท้ายคลิปวิดีโอฝากกดไลค์แชร์ subscribe กันเช่นเดิมนะครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ